สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมไทยง่ายๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูขนมมันสำปะหลัง สูตรนี้ทำง่ายไม่ใส่แป้ง เนื้อขนมอร่อย นุ่มหนึบหนับ ทานเพลินมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็ใช้มัน ห้า นาทีนะคะ ซึ่งก็เป็นมันสำปะหลังชนิดที่สามารถนำมารับประทานได้นะคะ ก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลาะเอาเปลือกด้านนอกออกอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้มือดึงหรือใช้มีดลอกออกก็ได้นะคะ ก็จะง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะปอกให้เสร็จนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะเอามาผ่านะคะ เพื่อเอาเส้นแกนตรงกลางแข็งๆออกนะคะ ก็ใช้มีดตัดออกแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะนำไปเข้าเครื่องปั่นค่ะ หรือถ้าใครไม่ใช้เครื่องปั่นก็สามารถใช้ที่ขูดมะพร้าวขูดให้เป็นเส้นเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวจะใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ ค่ะสำหรับสูตรขนมของเราวันนี้นะคะ ก็จะใช้เนื้อมันสำปะหลังปั่นทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะคะ เราก็นำมาผสมกับเกลือป่นค่ะจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็มะพร้าวทึนทึกขูดขาวค่ะจำนวน สองร้อย กรัม จากนี้ก็ใช้มือขยำค่ะคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ค่ะก็จะได้เนื้อขนมประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวห่อขนมกันเลยค่ะ ก็ใช้ใบตองที่มีขนาดความกว้างประมาณคืบหนึ่งนะคะ จะนำไปตากแดดหรือลนไฟก่อนก็ได้นะคะ เวลาห่อขนมแล้วใบตองจะได้ไม่แตกค่ะ เราก็จะใส่เนื้อขนมอยู่ที่ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ เสร็จแล้วก็ห่อแบบง่ายๆนะคะ พับใบตองทบกันแบบนี้ค่ะ เก็บหัวท้ายนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นำมาเรียงใส่ซึ้งนะคะ ให้พอมีช่องว่างให้ไอ้น้ำเขาระเหยขึ้นมาได้ค่ะ ขนมจะได้สุกง่ายๆนะคะ จากนี้เราก็จะนึ่งในน้ำเดือดค่ะ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที หรือจนขนมสุกค่ะ ค่ะ เมื่อขนมสุกแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะยกลงจากเตานะคะ แล้วก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูขนมกันนะคะ ตัวขนมของเราก็เย็นสนิทดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขนมของเราก็หลุดออกจากใบตองได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ สำหรับเนื้อขนมของเรานะคะ ก็จะมีความนุ่มหนึบค่ะ รสชาติหวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะ ก็อยากให้ได้ลองไปทำทานกันดูค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ